เจ็บเนื้อเจ็บตัว โอ้ เจ๊กอะ ฮัน วัด โอ้โอ้โอ้ตัว กัน เดี๋ยวมันตีไปแล้วนี่ เรียบร้อยไอ้หนู ไอ้หนูเต็มปาก จะได้ตัวตะกี้เอ้าวัด โดนละโดนละโดนละ โดนละ ถ่ายรูปกันไหมหนู โดนโดน เรียบร้อย โดนโดนโดน กัน โดน ไม่ข้อโอ้ โอ้ ไม่คอกตัวแรก ดูบรรยากาศครับ โอ้โหเมฆลงดอยสวยมาก ตอนนี้ก็เดือนกรกฎานะครับผมวันที่ 7 กรกฎาคมนะครับ 2567 โอ้โหวิวโคตรดีอะ มาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง Reel Steez Fishing นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลานะครับตามหาปลา ชะโดกระสูบนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชลนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ เดี๋ยววันนี้ลองมาตามหาดูนะครับมาแบบ <laughs> ยังไม่พอไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะยังไม่ได้ตีเลยเพื่อนตีไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวก็ไปรับชมกันเลยครับผมไป เดี๋ยวมานี่เราไล่หากระสูบก่อนนะ เรียบร้อย ได้อยู่ เนาะออกกันนะ แต่มันตีถึง อยู่ มา ปิกอะ ปิกอะ
ไม่จมมือนะ ที่บ้านนะครับ แม่นครับ
นั่นนะจำได้ละ
ครับ
นั่นนะ จำได้ละ โอ้ยใช่ปะวะ โอ้โอ้ครบโดน ครบโดน กัดไม่โดนครับ ตามมาครบฟองขึ้นเลยแก ชะโดกะ เออบวกขึ้นเลยแกตัวมาจึกครบโดน ไอ้ปอก เจ็บเนื้อเจ็บตัว โอ้ เจ๊กะ ท่าน วัด
นี่
ตัวน้อย
อันนั้นส่งกำนะ ยกเลยครับ
จีบนะ ต้มก็ต่ำมานี่เหลือแล้วเนี่ย <laughs> ต่ำมานี่นี่ เต็มปาก มาถึงดีไหม รีบกอรีบกอรีบกอ
มือบ้านกันแล้ว
มันมาขึ้นแล้วต้องรอมาขึ้น
วักใหม่
โอ้โอ้โอ้ตัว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  ตัวกัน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  มันจะขึ้นเต้นไหนครับมิกะตัวโคตรใหญ่ กินสีแดงได้แล้วน่ะ มาสิเพื่อน โอ้เฮ้ย เหยื่อพูดไปแล้ว สายมันหวานนิ้ว เออเฮ้ยพลาดไปแล้ว ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ โอ้มาถึงเลย ไปดำ ตีผิวหน้าไหมเนี่ย
แล้วมันที่ติดกับที่เก่าที่เมื่อดีอ่ะ ถ้ามันอยู่ในสนามบินก็ง่ายกว่าเนาะมันอยู่ในผมอยู่ฝั่งขวาอ่ะขาเข้าอ่ะ อยู่ในสนามบินขาเข้ามันจะ
โดน กัน โดน ไม่คอก spinnerbait อู้ เปลี่ยนตักเปลี่ยนตัก เปลี่ยนตักเปลี่ยนตัก โอ้
ว่ามาเด้อ
เรียบร้อย spinnerbait โอ้ โอ้
ที่ถือไปกับไปนี่ไหนคนที่บอกไปดู
ครับ โอ้มันจะดิ้นรุดนะ อัดอยู่ใช่ไหมอัดอยู่อัดอยู่ เรียบร้อยครับคอกแรก
เรื่องนั้นก่อน ทำไมเข้าไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอกันเอาหางมา เดี๋ยว ทะลุเลย
ไปป่ายาวหน่อยกับ ปล่อยก็จะไปเลย
ไปยกอ่ะยกอ่ะเรียบร้อยอู้ คอกแรกในชีวิต
ถ้ามันเหนียวเนาะ
แต่กะลองกันเบ็ด
มันเม็ดมันดิ้น
แต่กะผมเคยได้เลย เคยได้คอกตั้งแต่ โอ้ ซ่า สุด
แล้วเนี่ยเดี๋ยว
สุด <laughs> ตึงดาด ครับ กับคอกครับ ตัวแรกในชีวิตเลยนะครับไม่เคยได้เลย ไซส์ประมาณ3 โลถึงน่าจะถึง3 โล ดูแล ซูมเลย ในคอกตัวแรก โอเคครับผม กดไลค์กด subscribe กันเลยครับผมชมกันต่อเลยครับผม ปลาอย่างตึงนี่ก็เที่ยงวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ ปลาไม่ค่อยกัดเลยนะปลาสมหายากมากนะ มีแต่ป๊อกๆนะกัดไม่ค่อยโดน เหยื่อมันตัวใหญ่ เดี๋ยวตามหากันต่อครับช่วงบ่าย โอ้ต่อ โอ้ปุ่นล่ะ
ฮะ เห็นดีๆนะจ้าเยียนะจ้า
เออสายอยู่ฮั่นสายลอยอยู่ฮั่น สายมันดี โอ้มันตีไปได้เนี่ย เรียบร้อยไอ้หนู ไอ้หนูเต็มปาก จะช็อตไหมเนี่ย เต็มปากเลยกาโอ้หลุด เหยื่อแล้วหมดอะ ขย้ำโยนเหยื่อพัง ดูอะ เหยื่อเละเทะ จะได้ตัวตะกี้เอ้าวัด ติดโค โอ้โอ้กัน โอ้เป็นตัวเลยเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ไม่คอกตัว ลายเขียวหื้อ ไปล่ะ จิ้มแล้วนี่วะ
มาปองหนึ่ง มันอยู่ขอนะ
โดน
อ๋อก็ นี่อยู่เนี่ยเหรอ โอ้ต้องเหลือนี่เนี่ย
โดนโดน โดนเออหลุด โอ้
ที่อย่างนั้นแน่ เดี๋ยวท่านจะทำมัน
โดนละโดนละโดนละ โดนละ โดนละ ปอกแป๊ก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
ก็ไปจริง
เดี๋ยวปล่อยครับ ถ่ายรูปกันไหมหนู ถ่ายรูปกันไหมหนู โอ้ยกระสูบกระสูบ ไอ้การแล้ว
นี่เฮ้ย ตีไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้แห่นี่ดิ้นเออเออ
การยังที่มาไปปล่อยป่านั่นครับ
ไปละไปละ ไปละ โดนโดน โดนครับกระสูบ โดน กระสูบครับผมตัวที่สองชุดที่สอง มาแล้ว ตัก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 ให้หน่อย
ยกเลย
หวานเลยรุดเลยนะ เออแหงมันตึง
น่าตี
เร็วๆระวัง นี่ไป ไป เอ้ย สุดยอด โดนแล้วเว้ย ด้วย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับปลาอะไรเอ่ย อุ๊ยดิ้นดิ้นดิ้น โดนนะ น่าจะป๊อกหรือเปล่าวะ ไม่เห็นตัวเลย เรียบร้อยป๊อกครับ ป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกแป๊ก นี่ตัวที่สี่แล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กป๊อกป๊อก มาครับปลาทูครับปลาทู ปลาทูครับ คอกชะโด ไปเดี๋ยวปล่อย แต้มที่5ไปเลยฮะ ดีเดียว
ปลาที่มันกินยากเนาะ
ตื้อมาสักครึ่งชั่วโมงครับมันยังไม่กัดเลยมันตบไปหนึ่งทีแล้ว เดี๋ยวรอดูมันจะเอาไหม แต่มันตบไปแล้วฮะหนึ่งรอบ โอ้ตึกอะไรแก กี่โจรล่ะ มันตบอ่ะ
กี่อ่ะ
มันตบเบาๆหมดเลยมันเหมือนมาหางฟาดอ่ะ
ได้ช่วยบ้านหน่อย
โอ้โดนโอ้ลุด
ฮะ
มันตัวมากราบเลยแก
โอ้
โดนอะไรล่ะ ตัวมากราบอ่ะ ตอนแรกมาธรรมดาอยู่สักกำสายเบี้ยวมาเหอะ อืดไป โอ้เจ็บตัว โอ้ตบ ตึกตบละ ตึกแต่มันมาติดอ่ะ มันเจียวมันมาครบอ่ะ เก็บของ หมดเวลาแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 5-6 ตัวนะ จะโดนป๊อกซะเยอะเลยนะ
ไม่เวลาโมโห
ได้แม่คอกไป1ตัว กระสูบ1ตัวฮะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ปลาไปทั้งหมด 5 ตัวนะ 5 แต้มนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นไอ้ป๊อกนะครับ แล้วก็ได้แม่คอก 1 ตัวนะครับ อีกตัวนึงไม่ได้นะ มันหนีฮะ <laughs> มันโคตรฉลาดเลย แล้วก็ได้กระสูบมาตัวหนึ่งนะครับ กระสูบก็ กัดยากนิดนึงนะ ตีส่วนใหญ่จะตีไม่ถึงกันนะครับ เพราะว่ามัน ขึ้นฝูงอยู่ไกลนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบช่อง Reel Steez Fishing ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ